หายดีแล้วครับ ตอนนี้ก็ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ครับ
ไม่ได้ให้หวังอะไรเป็นยาอะไรขนาดนี้ เป็นยาใจแล้วกัน ผมผมก็ react ไงมันเป็น react ที่ที่จริงใจ ปกติคนโดนหอมก็ต้องเป็นอย่างนี้กันทุกคน
หายดีแล้วครับ ตอนนี้ก็ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ครับ ก็ไข้ขึ้นสูงครับ สามสิบเก้าจุดหนึ่ง แล้วก็ด้วยความที่
โหเดือดแล้วมั้ง
ใช่ด้วยความที่ที่ป่วยด้วยครับ เป็นไข้หวัดด้วย แล้วก็คือไข้เนี่ยไปพีคตอนอ่าบินกลับจากญี่ปุ่นอ่าเกาหลีครับ ก็เลยแบบว่าหูก็ทะลุเลือดออกด้วย ก็เลยคือแบบ
อะไรเลือดออก
เออ หูทะลุหูเลือดออกอะไรเงี้ย
หูทะลุ
ใช่พอ
ฮะ
พอไปตรวจพอไปตรวจที่หมอเขาบอกว่าเออหูเลือดออกด้วย แล้วก็ถึงว่านอนน้อยด้วยพักผ่อนไม่พอด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ก็เลยแบบมันมันบวกกันหลายๆอย่างอะไรเงี้ยก็เลยต้องต้องมีเหตุทำให้เออไปนอนโรงพยาบาลต้องไปพักรักษาตัวให้ให้น้ำเกลือ แล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อให้ยาแบบยาไข้หวัดใหญ่
แต่ได้ข่าวว่าคนป่วยคือซนมากจริงไหมเจมส์
อะไรครับ
คนป่วยซนมาก
ซนเกิน
<laughs> ตอนตอนซ้อมคือโฟร์ทจะเป็นคนที่เรียกว่าอะไร energy energy เยอะอยู่แล้วครับผม แล้วก็เวลาที่ป่วยก็ก็ยังเยอะกว่าคนปกติอยู่ครับผม
ก็คือซน
ใช่ แต่ว่าเนี่ยก็ก็ข้อดีก็คือจะหายแบบหายเร็วแล้วก็แบบสุขภาพคือโฟร์ทเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงอยู่แล้วครับผม
ใช่
จะมีน้อยมากๆที่จะเห็นเป็นอย่างนี้ แต่ว่าพอเป็นทีนึงก็เนี่ยหนักเลย
หายเพราะดอกกุหลาบขาวจริงไหมคะ
พวกเรา อ่าเป็นกำลังใจแล้วกัน
เจ้าของดอกเจ้าของดอกไม้ล่ะ
อ่า ถ้าหายเพราะดอกไม้อาจจะเป็นซูเปอร์แมนแล้วโอเคแต่ว่าก็หายเพราะสายน้ำเกลือแล้วก็
อ่า
อ๋อ
ยาที่หมอให้แต่ว่าก็กำลังใจก็สำคัญก็มีกำลังใจ
อ่ะยังไงคะ ยังไงคะกำลังใจ
กำลังใจ
ก็ก็ก็ให้เป็นกำลังใจ <laughs> คือไม่ได้
พี่พูดผิดตรงไหนก็
ก็ไม่ได้ให้หวังอะไรเป็นยาอะไรขนาดนี้ เป็นยาใจแล้วกันเออถือว่า
เออ
ดีดีนะ
ถือว่าเป็นเป็นกำลังใจเป็นยาเออ
พร้อมแล้วฝั่งนี้พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เพราะถ้ากินแล้วหายนี่ก็น่าจะแปลกอยู่ แต่ก็นั่นแหละก็ไม่เรียกว่าอะไรเพื่อนไม่ค่อยป่วยบ่อยไงแล้วเห็นป่วยทีนึงก็ป่วยหนักก็เลยให้เป็นกำลังใจแล้วกัน
ใช่
เห็นเห็นไม่ชัด
ก็
เห็นไหมคะ
เห็นไหมซูมลองลองไปลองตอนนั้นเน็ตอาจจะไม่ดี เออลองเออลองซูมดู
ไม่ซูม
แต่ตอนนั้นโฟร์ทโฟร์ทยังไงคะแบบจะแกล้งหรือว่า
ไม่ได้แกล้งหมายถึงว่าเป็นเป็นบทที่เขาเตรียมมาอยู่แล้วที่เราต้องทำเออไม่ได้แบบว่าเป็นความ
ไม่ใช่ใช้หน้าที่
เหรอ
หรอแต่ว่าอาการ
หน้าที่ในการ
อ้าวใช่เป็นบทที่ไม่เคยบอกไว้
อาการเจมส์คือแบบไฟช็อตมากเลยนะ
อะไรนะครับ
อาการเขาคือแบบไฟช็อตมาก
วันแรกวันแรกวันแรก
นึกว่าผีเข้าหอมแก้มเสร็จแล้วนึกว่าผีเข้า
มันเป็นยังไง
อยู่ดีไปเด้งพื้นเลยตกใจหมดเลย
เจมีไนน์มันเป็นยังไง
ทำไมอาการมันเป็นหนักขนาดนั้นล่ะคุณ
อะไรนะ ผมผมก็ react ไงมันเป็น react ที่ที่จริงใจ
เออ
ปกติคนโดนหอมก็ต้องเป็นอย่างนี้กันทุกคน เป็นเรื่องปกติ
มันใหญ่มากเลยนะ
<laughs>
คุณเล่นใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่มาก
เออมันเป็นเรื่องปกติของผม
แต่ก็ฟินเราก็รู้สึกโอเคเนาะ
เราก็รู้สึก
ก็ดีใจดีใจที่เออคนทุกทุกคนมีความสุขผมว่ายินดีทำ
โอเค เออ
ใช่ครับอะไรนะ
ไม่ได้ดีใจ
ผมว่ามันต้องมีบ้างแหละ
พูดมาพูดมา
เป็นไงแน่แน่ได้คำตอบที่ต้องการ
วันนี้วันพระแหละ
ก็มีความสุขมวลรวมก็มีความสุขครับ
วันนี้วันพระเหรอครับ จริงไหมเนี่ย
มีความสุข
อ่ะ
ใช่
แต่ก็น่ารัก
มีความสุขมีความสุขบนลงก็มีความสุขได้
<laughs>